น่ารักครับนี่
ไม่มีใครทราบอังกาบสาว ไม่อยู่กับเจ้าเสือไทย มาสืบความลับ ภายใน เพราะมีอะไร อยากรู้ เราใช้วิธี หา ทาง ไม่อยู่กับนาง ข้าหลวง มา แต่ง ตัวลวงเป็นนางข้าหลวง งามรู้ รักษาเกียรติ ของสตรี ไม่ยอมให้มี ศัตรู
สำหรับทีมงานศรราม น้ำเพชรจะกลับมาที่วัดหนองหวายอีกก็คงจะเป็นเดือนมกราคมปี66ครับพี่น้อง 25-26 มกราคม
ในข้าหลวงคนซื่อ ใจยึดถือ คุณธรรม ยึดถือแต่แง่ ดีงามไม่สร้างความอดสู ทั้ง รับหลังหรือต่อหน้า รับใช้ ราชาเชิดชู ทุกวันนี้นะพี่วรรณา
ว่ายังไงอากาศ
พี่รู้หรือเปล่าว่าการที่เราทั้งสองคนได้มาอยู่ที่นี่ องค์พระเจ้าเสือไทยพระองค์ท่านได้เป็นคนดีแล้วอีกอย่างฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะส่งข่าวกลับไปไงดีอะพี่
อังกาบ พี่ว่านะเราอยู่ที่นี่เรามีหน้าที่ทำอะไร เราก็ทำตามหน้าที่สำหรับเรื่องอื่นพี่คิดว่าเอาไว้ก่อนดีกว่านะน้อง และตอนนี้น่ะ
อันนี้นะอังกาบเป็นยังไงกันบ้างฮะ
เรา
นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่ถ้าเกิดว่าบอกพี่ได้นะขาดตกบกพร่องอะไรนี่ฉันเองนี่ก็เป็นหัวหน้านางข้าหลวงถ้าเกิดว่าใครมารังแกนี่บอกฉันได้เลยนะ
นั่นสิ โถ
ขอบคุณพี่มากเลยนะ
พบกับฝ่ายหญิงอีกท่านหนึ่ง
ตกบกพร่องก็บอกได้นะ
พบกับน้องปางระแวงรัก
อยากรู้เรื่องอะไรถามได้รู้ทุกเรื่อง ถ้าพี่มีอะไรอยากจะถามพี่ถามหนูได้นะคะ
โอ้โห ไป
ไหนกันมาเนี่ยถึงได้มาช้า
อ้าว
นี่กูต้องถามมึงว่ามึงไปไหนมามึงมาช้าเนี่ย
ฉันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
ขอโทษทีนะ
มัวแต่ไปทำไฮไลท์ทำผมอยู่นั่นแหละ
แหม
ใช่
แป๊บนึงนี่หายไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะ
นั่นน่ะสิมาช้าอยู่คนเดียวแล้วบอกว่าเรามาช้า
ไม่เอง
ตื่นมาหายเลย
ตั้งแต่มีพี่ๆเนี่ยพวกฉันไม่เหงาเลยนะเนี่ย
ไม่เหงาแต่จะบอกว่ารำคาญนะ
ไม่เหงาหูเลย
ไม่เหงานี่
ยังไง
พี่เป็นเพื่อนตลอดจะบอกอะไรให้ที่มาช้าเนี่ยนะ
มีอะไร
มีเรื่องอะไร
มีงานอะไร
ไม่ได้ไปไหนเลยก็คือว่าไปบ้านแม่นางข้าหลวงวันท่าโอ้โห
ฮะ ไปทำไม
มีทหารใหม่มาสองคน
เฮ้ย
หล่อ
หล่อ
จริง
จริงๆนะกูก็นึกว่าเรื่องอะไร
ทำไมล่ะเจ๊
โอ้ เรื่องทหาร
เอา
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ
ทำไมด้วย
นี่องค์เจ้าเสือไทยเนี่ยเขาให้เรามาทำงานไม่ได้มาหาผู้ชาย บอกวันๆมีแต่เรื่องอะไรเนี่ยพวกแก
ดีมากเลยค่ะพี่ใช่แบบว่าตื่นตาตื่นใจอะค่ะ
โอ้โหตื่นตาตื่นใจ
มีเรื่องใหม่อ่ะ
แล้วยังไงมีเรื่อง
ใช่จะพาไปดูผู้ชาย
ของใหม่ๆมามันก็ต้องอยากดูอยากเห็นไหมล่ะว่าจะหล่อแค่ไหนใช่ไหมว่าหมงน่ากินแค่ไหนใช่ไหมล่ะ
ก็เธอ
โอ้โห
เออเจ๊ไม่ไปเจ๊ก็อยู่นี่แหละเฉยๆ
ยอดเลยอ่ะ
โอ้ยแหมทำเป็นพูดงานการไม่ทำคุยแต่เรื่องผู้ชายเนี่ยนะ
เอา
ฮะงานไม่เดินหรือยังไงนี่ดีนะฉันเป็นหัวหน้านะนางข้าหลวงนะฉันเนี่ยก็ต้องสั่งงานนู่นนี่นั่นฉันไม่มีเวลาหรอกมาคุยอะไรกับผู้ชาย
อ๋อ ไม่มีเวลาแล้ว
น่าเบื่อพูดอะไรก็ไม่รู้
เจ๊
อะไร
ไปไหนอะไปไหน
จะไปหาผู้ชายสิ
โอ้โห
รีบไปก่อนไป
ไวกว่าเพื่อนเลยกว่าเราอีกนะเนี่ย
แหม อีเจ๊ทำเป็นพูดดีดูสิวิ่งแจ้นก่อนพวกกูอีก
เอางี้นะ
จ้า
พี่น่ะไปคุยกันก่อนเลยเดี๋ยวฉันขอคุยพี่วรรณาก่อนนะจ๊ะ
จ้า
นี่น้องมันต่างๆพี่คิดว่าครั้งนี้น่ะน้องไปเถอะนะ
พี่วรรณา
ใช้วิธีนี้น่ะสืบดูหอคูประตูรบจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น้องน่ะทำได้แล้วอีกอย่างระวังเนื้อระวังตัวไม่ต้องห่วงทางนี้ได้โอกาสก็ไปเปิดหูเปิดตาบ้างไม่ต้องห่วงพี่
ถ้าอย่างนั้นฉันจะรีบกลับมานะพี่
จ้ะ
เจ้าอังกา
ไปด้วยนะ
ตั้งใจ
ไปดีกว่า
เอ่
ไปด้วย รอช้าได้ไง
ยไม่อยู่ช้า
รู้แล้ว
มุ่งหน้าไป อยากรู้นัก เอ่ยว่าเป็นใคร เอ่ย ไม่พบหน้า ไปเถิดน้องปอย
ฉันไปแต่ว่าต้องรีบไปรีบกลับนะ
อย่าได้ช้า
หล่อจริงนะเจอคนเก่า
เอ
ไป
ยมัวรำไร พี่เป็นห่วงเอยยอดดวงใจ เอย รีบกลับมา
จะรีบกลับมาพี่
รีบไปเถอะ
อย่าจ้า
ไปด่วนเลยจ้า
ฝากด้วยนะ
ทำงาน
ติดตามรับชมการแสดง